สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเจ๊โฉมพารวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊โฉมก็จะมีสูตรใหม่ที่ไม่เหมือนใครนะคะ มาแนะนำกัน
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร
สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรสามตัวบนนะคะคูณ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็กดเท่ากับสองรอบนะคะ ไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปทวนสูตรรอบที่ห้าสิบแปดกันนะคะ ก็คือเอารอบห้าสิบเจ็ดค่ะ มาคำนวณกันก็คือ สี่แปดหนึ่งคูณ หนึ่งจุดเก้า กดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วกดเท่ากับสองรอบค่ะ ก็จะได้ศูนย์กับหนึ่งมานะคะ อันนี้ศูนย์กับหนึ่งเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ารอบที่ห้าสิบเก้านะคะ เจ็ดสองศูนย์คูณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดเท่ากับสองรอบนะคะ ก็จะได้ศูนย์กับสองมา อันนี้สองเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ารอบที่หกสิบนะคะ แปดเก้าสองคูณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วกดเท่ากับสองรอบ ก็จะได้ศูนย์กับสามมา อันนี้ศูนย์เข้าบนจ้ารอบที่หกสิบเอ็ดนะคะ เก้าสี่หนึ่งคูณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กดเท่ากับสองรอบนะ ก็จะได้ศูนย์กับสามมา อันนี้สามเข้าล่างอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเราลองไปแทงรอบที่หกสิบสองกันนะคะ ก็คือเอาศูนย์หกเจ็ดคูณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เท่ากับสองรอบ ก็จะได้ศูนย์กับสองมา อันนี้ที่เลือกสองนะคะ เพราะว่าศูนย์มันซ้ำเป็นสองตัวนะ ก็เลยต้องขยับมาเอาอีกเลขหนึ่งก็คือเลขสอง แทงสองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูนะคะ กดศูนย์กดสองค่ะ อันนี้ขอแทงตัวหนึ่งบาทก่อนนะคะ ผลออกมาแล้วค่ะ อันนี้ศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยจ้า โอ้โห สูตรนี้เข้าห้ารอบรวดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเลขแม่นๆอย่างนี้นะคะ สามารถเข้ากลุ่มหวยของเจ๊โฉมได้นะคะ ก็แอดไลน์มาที่แอดไลน์สามารถโปรได้เลยนะ เจ๊โฉมก็จะวางเลขแม่นๆอย่างนี้ให้ทุกวันเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของเจ๊โฉมพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ